วันนี้ก็มารับชมสูตรลาวพัฒนานะครับ ก็เป็นสูตรที่ 2 สถิติก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ แล้วก็บวก 4 คงที่ ตรงนี้ 0 และ 2 นะครับ แล้วก็บวก 4 ก็เท่ากับ 6 ลดแต้มเป็น 5 เพิ่มไปอีก 2 ก็เป็น 7 นะครับ ผลวันที่ 20/11/67 ออก 305575 ก็มา 5 และ 7 นะครับ ก็คำนวณงวดถัดไปก็นำ 305575 นะครับ มาตั้งก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ ก็จะเป็น 0 บวก 5 แล้วก็บวก 4 คงที่ก็เท่ากับ 9 นะครับ ลดแต้มไปก็เป็น 8 เพิ่มไปอีก 2 ก็เป็น 10 ก็เลข 0 นะครับ 10 ผลออก 949497 ก็มา 9 บน 9 ล่างนะครับ สูตรนี้ก็จะมาเท่าที่สังเกตก็จะมาหลัก 10 บนนะครับ ต่อไปก็นำ 949497 มาตั้งเพื่อหางวดถัดไปนะครับ เลขเด่น หลักหมื่นคือ 4 หลักพันคือ 9 นะครับ ก็เป็น 4 บวก 9 แล้วก็บวก 4 คงที่ ตรงนี้ก็เท่ากับ 17 นะครับ ลดแต้มก็เป็น 6 เพิ่มไปอีก 2 ก็เป็น 8 นะครับ ผลงวดถัดมาวันที่ 25/11/67 ออก 167162 นะครับ ก็มา 7 และ 6 นะครับ เลข 6 ก็มา 10 บนนะครับ ตรงนี้ก็มา 10 บนนะครับ เลข 9 ก็มา 10 ล่างด้วย ตรงนี้ก็มาหลัก 10 บนนะครับ เลข 7 งวดถัดมาก็นำ 1677162 มาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันเหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 6 บวก 7 บวก 4 คงที่ก็เท่ากับ 17 นะครับ ก็ลดแต้มเป็น 6 เพิ่มไปอีก 2 ก็เป็น 8 นะครับทำได้ 768 ซึ่งวันที่ 27 พฤศจิกายน 67 ออก 641480 นะครับ ก็มาเลข 8 หลัก 10 บนนะครับ ก็ยังคงเข้านะครับสำหรับสูตรนี้ ก็หางวดถัดไปครับวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ถึงนี้นะครับ ว่าได้เลขอะไรนะครับ ก็ตามนี้นะครับก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ แล้วก็บวก 4 คงที่ ตรงนี้หลักหมื่นคือ 4 หลักพันคือ 1 ก็เป็น 4 บวก 1 แล้วก็บวก 4 คงที่ก็เท่ากับ 9 นะครับ 9 ลดแต้มก็เป็น 8 นะครับ เพิ่มไปอีก 2 ก็เป็น 10 ก็เลข 0 เลขเด่นทำได้ 980 นะครับ วันที่ 29/11/67 ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ วันที่ 29/11/67 นะครับลาวพัฒนาสูตรที่ 2 นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ขอให้โชคดีเช่นเคยนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ